ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 10 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอโอซิเมนใกล้สัญญาใหม่นาโปลีอีกหนึ่งก้าวในครั้งนี้นะ โดยตัวแทนของวิกเตอร์โอซิเมนเข้าประชุมกันกับนาโปลีอีกครั้งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อจะหารือเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยมีการรายงานข่าวนะว่าข้อเสนอของอันจิรันนั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยเป็นที่ทราบกันไปทั่วว่ากองหน้ารายนี้กำลังพยายามจะหาข้อตกลงใหม่กับทางนาโปลีหลังช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์เซเรียอาครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปี และกลายเป็นผู้เล่นชาวแอฟริกันคนแรกที่ได้ดาวซัลโวลีกสูงสุดของอิตาลีโดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 และเขาจะได้รับค่าแรงเพิ่มเติมขึ้น แต่ประเด็นหลักนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นค่าฉีกสัญญา ซึ่งนาโปลีต้องการใส่ไว้มากกว่า 150 ล้านยูโร แต่เอเจนต์ของเขานั้นเรียกร้องให้เป็นแค่ประมาณราว 110 ล้านยูโร ซึ่งเอเจนต์โรเบโต คาเรนตาอยู่ที่ฐานของนาโปลีอีกครั้งในวันพุธเพื่อประชุม ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตอิตาเลีย เปิดเผยว่ามันไม่ได้เป็นการพูดถึงข้อเสนอจากทีมซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ มันเป็นเพราะว่าแม้ว่าข้อเสนอค่าเหนื่อยจะมหาศาลมากมายก็ตามที แต่ค่าตัวที่ยื่นมายังนาโปลีนั้นยังต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้เป็นอย่างมาก โดยมีการรายงานในวันพุธนะฮะที่ผ่านมานะว่าข้อเสนออาจจะเพิ่มไปสูงถึง 180 ล้านยูโร แต่ทางสกายสปอร์ตอิตาเลียนั้นระบุว่ามันยังคงอยู่ที่ 100 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งจะถูกปฏิเสธทันทีในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้สูงลิบลิ่วขนาดนี้ใครมันจะสู้ไหวครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าแมนยูจะยื่นอีกครั้งในครั้งนี้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงชาบีไม่การันตีอนาคตของฟาตี โดยอาซูฟาตีลงเล่นฐานะสำรองและก็ทำ1ประตูในเกมชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 4-2 แต่ว่าอนาคตของแนวรุกในวัย 20 ปีรายนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะอยู่กับทีมอาซูการาน่าต่อไปอีกหรือไม่ โดยงานนี้ทางชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์บาร์เซโลนาได้เปิดเผยหลังเกมที่ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 4-2 ในรายการโตรเฟโอโจนกัมแปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยกล่าวถึงอนาคตของอาซูฟาตีว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดทำการในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ตามการรายงานจากทางเดียริโอสปอร์ตโดยฟาตีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดนั้นมีการรายงานอ้างข่าวเลยนะว่าทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่เปิดเผยชื่อได้ยินข้อเสนอมูลค่าสูงถึง 50 ล้านยูโรถึงบาร์เซโลนาเพื่อจะเซ็นสัญญากับแนวรุกวัย 20 ปี ในขณะที่ทีมอาซูการาน่านั้นจำเป็นจะต้องขายนักเตะเพื่อจะทำเงินจำนวนมากเพื่อจะลงทะเบียนนักเตะก่อนที่เลีกเมืองกระทิงจะเปิดซีซั่นใหม่เนื่องจากปัจจุบันสามารถลงทะเบียนนักเตะได้เพียงแค่ 13 คนเท่านั้น ซึ่งบาร์เซโลนากำลังจะปล่อยฟรองก์ กราซิเย่มิดฟิลด์วัย 6 ปีรายนี้ย้ายไปค้าแข่งกับทางอันอารีสโมสรซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว 11 ถึง 15 ล้านยูโรขณะที่ฟาตีซึ่งลงเล่นฐานะสำรองในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายและทำ1ประตูในเกมชนะทัพไก่เดือทองไป 4-2 ก็มีโอกาสในการย้ายจากทางคัมป์นูเช่นเดียวกันหลังชาบีได้ให้คำตอบที่ไม่ชัดเจนนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะในครั้งนี้ เราจะได้เห็นกันนะว่าเราขึ้นอยู่กับทางแฟร์เพย์เป็นอย่างมากมายแค่ไหนเขากำลังฝึกซ้อมและก็เล่นที่ดีมากแต่ตลาดนักเตะจะเปิดทำการถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ชาบีได้กล่าวถึงอนาคตของฟาตีนนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันในการแมนยูก็มองอยู่นะเดี๋ยวจะเข้าไปแจมในดีลนี้ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ โซโลไม่หวั่นหากเอ็มบัปเป้ย้ายซบมาดริดนะโดยทางดิเอโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของแอตเลติโกมาดริดยินดีต้อนรับหากเอ็มบัปเป้จะย้ายมาค้าแข่งกับทางเรอัลมาดริดในอนาคตซึ่งทางเอลโซโร ดิเอโก้ ซิเมโอเน่นายใหญ่ของแอตเลติโกมาดริดนะฮะเปิดเผยนะว่าเขาอยากจะเห็นเอ็มบัปเป้ย้ายมาเล่นอยู่กับทางคู่อริตัวฉกาจอย่างทางเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเชื่อได้เลยว่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสนั้นจะเข้ามาช่วยเพิ่มคุณภาพและก็ยกระดับของฟุตบอลลาลิกาสเปนตามการรายงานจากทางเดียริโออาร์สเมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมจะรักมันมันคงจะเป็นเรื่องพิเศษสำหรับทางลาลิก้าเพื่อจะให้แน่ใจนะว่าจะยังคงอยู่ในระดับที่ดีที่สุดนะฮะนักฟุตบอลทุกคนที่มาที่นี่ที่สเปนเนี่ยคือกำลังใจดีซิเมโอเน่ได้กล่าวมาดริดไม่ได้มีปัญหาทางเศรษฐกิจที่จะจ่ายมันได้แน่นอนว่าถ้าไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าเราจะได้เผชิญหน้ากับเขาอย่างแน่นอนเมื่อถูกถามนะว่าเอ็มบัปเป้ย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริดจะทำให้แอตเลติโกมาดริดนั้นคว้าแชมป์ลีกเมืองกระทิงยากขึ้นหรือไม่เทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินตอบว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณมองมันอย่างไรเราคว้าแชมป์ลีกที่มีเมสซี่ อิเนียสตา อเล็กซิส ชาบี บุสเกต โรนโด เบล เบนเซม่ามันคือฟุตบอลไม่เกี่ยวกับชื่อในครั้งนี้หรอกนะโดยทางซิเมโอเน่ยังกล่าวชื่นชมกลยุทธ์การสรรหาบุคลากรของทัพโรสวังโกสที่พวกเขาโฟกัสไปที่คุณภาพของนักเตะและก็ลงทุนกับผู้เล่นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์โดยมาดริดนี้หลังจากหลายปีที่ระมัดระวังมากขึ้นในการเซ็นสัญญาตอนนี้ได้หันมาดึงนักเตะอายุน้อยเข้ามาและพวกเขาก็มักจะเลือกได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเตะอย่างทางบอเบเด้โรดิโกวินิซิอุสที่เคยผ่านอะคาเดมี่ในครั้งนี้โดยทรัพยากรทางการเงินที่สำคัญพวกเขาโฟกัสไปที่นักเตะอายุน้อยที่มีอนาคตอันยิ่งใหญ่พวกเขานำเบลลิงแฮมเข้ามาเอ็มบัปเป้น่าจะมาที่มาดริดทำงานได้ดีมากในพื้นที่เหล่านี้ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเอ็มบัปเป้ดูแล้วชักจะไม่แน่นอนซะแล้ว เรามาดูข่าวจอมานกันครับแมนยูขาดทุนยับเยินดีลผ่านโละแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเวสต์แฮมในครั้งนี้ โดยเวสต์แฮมนะฮะบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับทางแมนยูในการเซ็นสัญญาในการคว้าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังทีมชาติอังกฤษด้วยค่าตัวอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังในเกาะอังกฤษในครั้งนี้โดยตามราคานี้ถือว่าทีมปีศาจแดงขาดทุนยับเยินจากตอนที่ทุ่มค่าตัวประมาณ 80 ล้านปอนด์เป็นสถิติโลกสำหรับตำแหน่งกองหลังตอนคว้ามาจากทางเลสเตอร์ซิตี้เมื่อ 4 ปีที่แล้วโดยตอนนี้ดีลของเซนเตอร์แบ็กในวัย 30 ปีเหลือรายละเอียดเอกสารต่างๆส่วนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างนักเตะกับทางต้นสังกัดใหม่นั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขัดข้องใจทางนี้เวสต์แฮมทีมแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซีซั่นที่แล้วแสดงความสนใจแม็กไกวร์ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยยื่นข้อเสนอรอบแรก 20 ล้านปอนด์ก่อนจะถูกปฏิเสธจนกระทั่งดีลนี้ได้ตัวค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์ขณะเดียวกันทีมของเดวิดมอยยังตกเป็นข่าวว่าบรรลุดีลในการคว้าตัวนะฮะเจมส์วอชเพากองกลางเจ้าพ่อฟรีคิกแห่งเซาท์แฮมป์ตันได้ที่ตัวเลขมากถึง 30 ล้านปอนด์ด้วยเช่นเดียวกันนะโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้นะฮะวอร์ดเพาเนี่ยมีราคาดีกว่าทางแม็กไกวและน่าจะทุ่มมากกว่าอีกนะถ้าเกิดแมนยูมองในครั้งแรกในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับตาลูกวาวแข้งเป้าหมายแมนยูพูดประโยคเป็นในทำแฟนผีลุ้นย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้หอมหวานมากเลยนะครับชองแครโตดิโบเผยมีราฟาเอลวารานดาวเตะแมนยูเป็นไอดอลในการค้าแข้งของเขาโดยงานนี้ทางความเคลื่อนไหวของทางแมนเชสเตอร์ที่ล็อกเป้าตั้งแต่รายที่ 4 คือทางโซฟิยานอัปราบัตกองกลางของฟิออเรนติน่าส่วนรายที่ 5 คือชองแครโตดิโบปราการหลังชาวฝรั่งเศสของนิชอย่างไรก็ตามโตดิโบได้อ่อยอย่างแรงนะฮะพอดิบพอดีกับตอนที่ปีศาจแดงสนใจจะคว้าตัวนักเตะในการดูแลว่าชื่นชอบราฟาเอลวารานเป็นพิเศษไหมและเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลไหมผมได้รับแรงบันดาลใจในการค้าแข้งนักเตะหลายรายไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิล ฟานไดค์ เจโก้ ซิลวารวมไปถึงราฟาเอลวารานผมต้องทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วเพื่อจะให้โค้ชเข้าใจในตัวของผมผมมีสัญญากับทางนิชถึงปี 2027 ผมไม่รู้ว่าทางเลือกที่ถูกต้องคือไปที่อื่นหรือไม่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมสงบมากขึ้นในระดับนี้กับประสบการณ์ถ้าต้องเลือกจะย้ายทีมก็จะทำอย่างละเอียดที่สุดในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ทางเอริกเทนฮากมีเซอร์ไพรส์แฟนบอลไม่ช้าก็เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะแต่ว่าฉะนั้นต้องไปรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ